เรื่องเล่าตํานานมหานรกแปดขุมนรกขุมต,ต่างๆที่สัตว์อุบัติเกิดขึ้นในนรกนรกขุมใหญ่ในานามบัญญัติว่ามหานรกมีอยู่ทั้งหมดแปดขุมด้วยกันตั้งจอนเรียงลายกันอยู่เป็นชั้นๆไปโดยมีลายนามตามที่ท่านบัญญัติไว้ดังต่อไปนี้ชั้นที่หนึ่ง สัญญชีพนรกนรกที่ห่างไกลจากโลกมนุษย์เหล่านี้ไปทางเบื้องต่ำภายใต้พื้นดินประมาณ15,000โยปรากฏว่าสัญญาชีมหานรกประดิษฐานอยู่สัตว์นรกในมหานรกกุ่มนี้มีอายุถึง500ปีของนรกกุมนี้5ล้านปีของเมืองมนุษย์เป็นหนึ่งวันของเมืองนรกุม แล้วก็เดือนหนึ่งมี30วันแล้วก็หนึ่งปีมี12เดือนเหมือนกันท่านลองคำนวณกันลินเลน,เลนแล้วก็คิดว่ามันนานเท่าไหร่เราสัตว์ผู้ไปเกิดถึงแม้ว่าจะได้รับทุกโทษอย่างแสนสาหาัสจนขาดใจตายไปแล้วก็กลับขึ้นมาอีกได้หมายความว่าบุคคลผู้มีใจหยาบช้าลาโม ซึ่งตายตกนรลกฝูงนี้แล้วเขาก็จะคล้ายๆกับว่ามีตัวตนกายเยสิคือไม่มีวันตายกันเลยถึงแม้ว่าจะได้รับโทษอย่างแสนสาหาัสจนทนไม่ไหวขาดใจตายไปคนจริงถึงกรานั้นก็ต้องมีชีวิตชีวากลับขึ้นมารับทุกโทษต่อไปอีกฉะนั้นมหานรกนี้จึงมีชื่อว่าสัญ,ญชีวะมหานรก นลโลกหุมใหญ่ซึ่งทำให้ไม่มีวันตานกชั้นที่สงการละปุตตามหานรกห่างไกลจากสัญญชีวามหานรก ลงไปภายใต้อีกประมาณ15,000โยาสันว์ที่เสวยทุกเวทนาอยู่ถึง1,000ปีนรก3าโลกล้านปีมนุษย์เป็นหนึ่งวันของเมืองนรกคุมนี้นรกคุมนี้มีกรรมหนักกว่าแล้วก็มีอายุมากกว่าสัญญชีนรกอีกปรากฏว่ากล้านอุตตมหานรกประดิษฐานอยู่เหล่าสัตว์ผู้ไปเกิดเป็นสันนรกคุมนี้ ย่อมถูกลงโทษโดยในนิรเบาพากันเอาเส้นเหล็กแดงลูกเป็นไฟมาตีให้เป็นเส้นดำตามร่างกายแล้วก็เอาเลื่อยนรกมาเลื่อยหรือเอาขวานนรกมาผ่าเอามีดมาเฉือนตามรอยเส้นดำที่ตีไว้นั้นไม่มีรอยผิดรอยด้ฉะนั้นมหานรกขุงนี้จึงมีชื่อว่าการปุตรามหานรก นรกคุ้มใหญ่ซึ่งมีการลงโทษตามเส้นบรรทัดดำสังขารนรกชั้นที่สาห่างไกลจากการกุตามหานรกลงไปภายใต้ประมาณ15,000โยนรกคุ้มนี้มีอายุ2,000ปีนรกเท่ากับ145ปีของมนุษย์เท่ากับหนึงวันของนรกคุ้มนี้ ในมหาโลกคุมนี้ย่อมถูกลงโทษกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งเข้าหากัดบทบรรดาสัตว์ทั้งหลายให้แหลกเลวไปเมื่อภูเขาเหล็กเลยไปแล้วสัตว์ทั้งหลายก็กลับฟื้นคื้นชีพขึ้นมาใหม่คือร่างกายเต็มตามเดิมแล้วก็พากันวิ่งหนีภูเขาไฟแต่ก็มาเจอในายนิรยบาทตีด้วยค้อน บางก็แทงด้วยหอกเลยต้องพากันวิ่งไปบนแผ่นเหล็กแดงซึ่งมีไฟเผาลูกโซนอยู่ตลอดเวลาต่างก็วิ่งย้อนมาทางเดิมต้องมาเจอกับนายนิรยาบาคอยทุบตีเข้าให้ได้รับความทุกข์ทรมาอย่างแสนสาหัสอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นมหานรกคุมนี้จึงมีชื่อว่าสังฆาตมหานโก นรกขุมใหญ่ซึ่งมีการลงโทษโด,ดยภูเขาไฟบทขยี้ร่างกายนรกขุมที่สโลลูวนนรกห่างไกลจากนรกขุมที่สาไปภายใต้ประมาณได้ห5 0 0 0ันโยนรกขุมนี้มีอายุสี่พันปีนรก 235ล้านปีเมืองมนุษเท่ากับหนึ่งวันของนรกกุ่มนี้ปรากฏว่าดอกบัวเหล็กใหญ่มากปรีบก็เป็นเหล็กซึ่งมีไฟนรกลุกแดงโผล่อยู่ตลอดเวลาผู้ไปอุบัติเกิดเป็นสัตวน์นรกในมหานรกกุ่มนี้จะถูกบังคับให้ขึ้นไปนั่งบนดอกบัวเมื่อขึ้นไปบนดอกบัวแล้ว มีัวก็บานขึ้นบานแล้วก็เป็นเหล็กแดงมีกระแสะไฟพุ่งออกมาจากตีบบัวคราวนี้ดอกบัวก็จะถูกไฟเผาจนแดงไฟโกรธยังเผาอยู่ตลอดเวลาคือกฎของกรมบังคับให้สัตว์ค่อยๆก้มหัวลงขึ้นไปยืนบนดอกัวแล้วแยข้ขาลงไประหว่างปีกรมันบังคับให้ตัวค่อยๆก้มลงในที่สุด ก็จุมลงไปในโคนของกีบดอกบัวมือทั้งสองขาก็ยันไปในโคนของกีบดอกเมื่อพร้อมแล้วกีบดอกบัวก็งับเข้าเป็นกีบเหล็กร้อนก็ร้อนคมก็คมหัวจะลดลงไปแค่ขามือจมลงไปถึงแค่ข้อมือเจ็บก็เจ็บร้อนก็ร้อนถูกไฟเผาอยู่ตลอดเวลาดอกบัวเหล็กก็รัดเข้าไป ความทุกข์ทรมานก็อยู่อย่างนั้นนาาหนักหนาจนกว่าจะอยู่ครบสี่พันปีในโลกเมื่อเป็นเช่นนั้นเราสัตว์นรกทั้งหลายก็ย่อมจะส่งเสียงร้องไห้วควรคลางเป็นธรรมดานรกซึ่งมีอยู่มากมายหลายขุมที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ควรคลางฉะนั้นมหานรกฝุงนี้จึงมีชื่อว่าโลลุมมหาโลก โลกคุมใหญ่ที่เต็มไปด้วยเสียงร้องค่าสัตว์เหล่านี้ไม่ขนลกกกำมบทสิบจึงต้องมาเสวยทุกในนรกขุมนี้มาหานรกชั้นที่ห้าโลลุมมหานรก นรกคุมนี้มีอายุ8,000ปีนลกเทียบเท่ากับเมืองมนุษย์ได้9,216ล้านปีเป็นหนึ่งวันของนรกขุมนี้ในมาหานรกขุมนี้ยอมถูกลงโทษโดยวิธีให้ยืนแข็งถือในดอกบัวเล็กตั้งบานสภพัเหมือนก,นกันกับดอกบัวที่หน้าวาดกลัวไม่น่าชมไกลๆดอกบัวมีไฟลูกโชนเหมือนกัน ดอกบัวนี้ไม่งับไม่กางับไม่สนิทเหมือนดอกบัวคุมก่อนดอกบัวขุมนี้ลีบแต่ละกลีบคมเป็นกรดมีน้ำซ้ำยังร้อนแรงกว่ามากัาต์นรกขึ้นไปนั้นแล้วถูกความร้อนเผาเพราออำนาจความร้อนเต้นไปเต้นมาลีบดอกบัวมันก็บาดเข้าไปนี ไฟก็เผาฉลากแล่เนื้อหนังหล่นลงมาม้านรกก็คอยกินเนื้อสันเหล่านั้นอยู่ข้างล่างบางก็หล่นลงมาถูกเลนเหลาเสียไปก็เผาเนื้อหล่นลงมาให้มหม้าลุมกินลุมแท้เหลือแต่กระดูกไม่ตายหรอกครับเพอเหลือแต่กระดูกมันก็เจ็บแสบเหลื้เกิดร่างกายจับเข้าเป็นกายใหม่ พอเป็นกายเต็มแล้วนายนิรยาบาทก็อ,ออกเที่ยวไล่แทงบังคับไม่ขึ้นไปอยู่บนดอกบัวยทําทำให้สัตว์นรกนั้นได้รับความทุกข์ทรมานเป็นอย่างยิ่งส่งเสียงร้องโอดโอยอขวนคางเสียงดังมากกว่าฉะนั้นมหานรกนี้จึงมีชื่อว่าโลลุมมหานรกนรโกขุมใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยเสียงควนขาง ถ้าจะถามว่าสัตว์เหล่านีต้องโทษอะไรก็คือกรรมมบทสิบยังไงละ่ะตาป่ามาหานลกชั้นที่หกนรกขุมนี้สัตว์มีอายุหนึ่งพปีในโลกหนึ่งหมดพัล้านปีของเมืองมนุษย์เท่ากับหนึ่งวันของนรกขุมนี้ สัตว์นโกในขุมนี้ย่อมถูกลงโทษโดยวิธีถูกยากให้ร้อนบนปลายเหลาเหล็กซึ่งโตเท่าลำตาเหลาเหล็กทั้งหลายนะั้นมันเที่ยวไล่เสียบไล่แทงบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายสิ่งเหล่านี้ความจริงไม่มีชีวิตมันเสียบแทงสัตว์ทั้งหลายแล้วก็ตั้งไฟขึ้นไหวไฟก็ไหม้เนื้อหนะังลนลงมาใหม่ เรียกว่าถูกไฟไหม้เนื้อหนังจนทนไม่ไหวเนื้อก็ค่อยๆหลดขยายตัวลงมาผลที่สุดบรรดาสัตว์นรกทั้งหลายก็ทนอยู่บนเหลาไม่ไหวหล่นลงมาข้างล่างถูกพื้นเหล็กแดงไฟก็เผาสุนัขตัวใหญ่ๆก็พากันวิ่งมากัดกินเนื้อมันทั้งแสบและทั้งร้อนจนสัตว์ทั้งหลายเหลือแต่กระดูก ธรรมดาคนและสัตว์ในเมืองมนุษย์ถ้ามันเหลือแต่กระดูกแล้วชีวิตก็ไม่เหลือแต่ถทาว่าในเมืองนรกนี้หาความตายไม่ได้เพราะว่าเขาเอามาเพื่อทรมานให้เ็ศลาบจำการฉะนั้นมหานรกคุน้นี้จึงมีชื่อว่าตาป่ามหานาโลกนรกคุ้มใหญ่ซึ่งทำให้สัตว์นรกทั้งหลายเล่าล้อ มหาตาปนมหานรกชั้นที่เจอายุของสัตว์นรกกุมนี้ไม่ได้กำหนดเวลาไว้ท่านบอกว่ามีอายุครึ่งกับอายุหนึ่งกับนั้นอุปมาว่ามีภูเขาหินแข็งแรงลูกหนึ่งสูงหนึ่งโยกกว้างหนึ่งโยกถึงเวลาหนึ่งรอปีจะมีเทวดาองค์หนึง่งเอาผ้าเนื้ออ่อนเหมือนสำลี มาปัดภูเขานั้นปัดทีหนึ่งแล้วก็กลับไปหนึ่งร้อยปีมนุษย์ก็กลับมาปัดอีกทีหนึ่งจนกระทั่งภูเขาหินนี้เหียนเตียนลงไปหาหินไม่ได้เลยเหลือแต่ดินนวนๆนั่นเป็นอายุประมาณหนึ่งกับปรากฏว่ามหานรกขุมที่เจนี้ประดิษฐานอยู่เหล่าสารผู้ไปอุบัติเกิดเป็นสาร ในมหานโกขุมนี้ท่านบอกว่ามีกำแพงกั้นทุกดามีไฟพุ่งเข้ามาทุกดาอันนี้เหมือนกับนโกขุมอืือแต่ถ้าว่าไฟนี้ไม่มีเปลเวจริงๆคล้ายกับแสงสว่างธรรมดาแต่มีความร้อนแรงมากแล้วก็มีภูเขาเหล็กตั้งอยู่ระหว่างคุ้มนโกเยอะแยะไปหมดความร้อนมากไฟพุ่งมาทุกที จากข้างล่างขึ้นถึงข้างบนจากทิศเหนือไปทิศใต,ต้จากทิศซ้ายไปทิศขวาพุ่งเข้ามารวมกันในจุดกลางเหล็กแดงฉานสัตว์นรกเนื้อและกระดูกแดงเหมือนเหล็กถูกเผาสุกไฟนี้มีความร้อนแรงมากกว่าเมืองมรษล์หลายสิบล้านเท่านนีลิยาบาลบังคับให้สัตว์นรกขึ้นเขาถ้าไม่ขึ้นก็หอ,อกเสียบแทง เอาคอนถูกไล่ตีสันนโลกทั้งหลายนี่มันก็เจ็บอยู่แล้วพอไฟเข้ามาอีกมันก็ร้อนพื้นก็ร้อนตูเขาบังคับแบบนั้นมันก็ต้องไปต้องวิ่งหนีขึ้นไปพากันวิ่งไปบนยอดเขาภูเขาก็เป็นไฟทั้งลูร้อนแรงแล้วก็เป็นเหล็กไฟข้างนอกก็พุ่งเข้ามา พอหล่นลงมาก็เสียกับลาวที่ปากเลียงายกันอยู่รอบๆเขาสัตว์นโรกก็ดินไปดินมามีความร้อนความเจ็บปวดถูกตัวลมานมากที่สุดเมื่อโดนเสียบเมื่อถูกไฟเผาหนักเขา้าในที่สุดก็หล่นลงมาจากลาวร่างกายก็เต็มบอลบูแล้วก็ถูกไฟเผาตามเดิมในนิรยบาล ก็เข้าไปเอาคอนถูกเอาหอกเสียบปาบังคับให้ขึ้นเขาตองซั์นรกเหล่านี้จึงได้รับแต่ความทุกข์ทรมานยิ่งกว่ามหานรกขุมที่หกที่กล่าวมาแล้วนานฉะนั้นมหานรกขุมนี้จึงมีชื่อว่ามหาตะปานนรกนรกขุมใหญ่ซึ่งทำให้สัตว์นรกทั้งหลายเราร้อนมากกว่า เอเวจีมหานรกคุ้มที่แปดนรกคุ้มนี้มีอายุหนึ่งกับพอดีการลงโทษของนรกคุ้มนี้มีความเป็นพิเศษตั้งแต่คุ้มนรกที่หนึ่งถึงคุ้มที่เจ็ดหรือว่าคุ้มอื่นบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีการเคลื่อนไหวได้แต่ทว่าเอาเวจีมหานรกนี้ไม่มีการเคลื่อนไหว นรลกนี้มีกำแพงพิเศษทั้งข้างล่างและข้างบนและทั้งสีด้านหนาจักรนโลกเหล่านั้นยืนแล้วมีกำแพงทั้งหกด้านด้านข้างสีด้านข้างบนและข้างลา่างไฟก็พุ่งมาทั้งหกทีหอกทั้งเบื้องล่างเบื้องบนดามหอกฟังอยู่กำแพงด้านบนปลายหอกเสียบตั้งแต่หัวทะลุก,ก้นและปากลงไปอยู่กำแพงด้านลา่าง ตรงกลางหอ,อกติดอยู่กับสัตว์นโลกเหล่านั้นถูกเสียบด้วยหอ,อกหลายสิบเล่มได้รับความทุกข์ทรมานที่สุดไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เพราะถูกหอกมันตึงเข้าไปหมดเป็นหอ,อกเหล็กไฟแล้วก็พุ่งเข้ามาทั้งหกดากระดูกแดงชานเหมือนเหล็กสูดไม่มีทางที่จะดินหลนได้เป็นความทุกข์ที่ทรมานที่เสมอลาบเหลี่ยม หนักหนาอยู่ตลอดกาลอยู่อย่างนั้นสิ้นเวลาหนึ่งกับไม่มีการผ่อนปลนพราะเห็นที่นรกขุมนี้มีเปลวไฟนรกแลยความทุกข์หนักปรากฏอยู่เสมอไม่มีความเบาบางเลยแม้แต่นิดเดียวฉะนั้นมหานรกขุมนี้จึงมีชื่อว่าเอาเวจีมหานรกนรกขุมใหญ่ปาราจากความเคลื่อนไหว ความเบาบางแห่งความทุกเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ